ครับ สวัสดีครับ
ค่ะให้น้องๆแนะนำตัวค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมดุลนะครับผม
สวัสดีครับพลครับ
สวัสดีครับโบนัสครับ
สวัสดีครับแบงค์ครับ
สวัสดีครับ เจมส์ครับ
สวัสดีครับ ตังครับ
สวัสดีครับจูเนียร์ครับ
สวัสดีครับเจษครับ
สวัสดีครับเฟอร์กี้ครับ
สวัสดีครับกาดครับ
คุณโบครับ
ค่ะอันนี้น้องๆจากเรื่อง
Gen Y The Series ครับผม
ทำไมเสียงดูแบบเหมือนนี่
Gen Y The Series ครับ
Gen Y The Series ครับ
Gen Y The Series
Gen Y The Series
Gen Y ครับ
โอเคโอเคค่ะมาน้องๆแต่ละคนนี่คือใครรับบทเป็นอะไรในเรื่องนี้กันบ้างเอ่ย
ครับผมโบนัสนะครับผมรับบทเป็นตองไตครับเป็นประธานนักเรียน แล้วก็เป็นแบบประธานรุ่นที่แบบตั้งใจเรียนมากๆครับผมก็จะอยู่ใน part ของมัธยมด้วย แล้วก็ part ของมหาลัยด้วยครับส่วนความวุ่นวายหลักๆ จะอยู่ใน part มัธยมครับผมเพราะว่าเราเนี่ยไปสร้างวีรกรรมไว้ครับเราช่วยเพื่อนในทางที่อาจจะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ครับ เราก็
spoil ปะเนี่ย spoil ปะเนี่ย spoil
อาจจะให้ทุกๆคนต้องไปรอติดตามดูนะครับ ว่าจะช่วยในวิธีไหนนะฮะแล้วก็
นึกว่าน่าจะพูดจบเลย
ก็ว่างั้น
อันนี้เอาออกได้ใช่ไหมฮะ ได้แหละไม่เป็นไรนิดเดียวครับผม
ฝั่งนู้นไล่ๆมา
เฮ้ยป๊อกดีใกล้ๆไม่เอาเหรอ
ครับครับผมรับบทเป็นป๊อกนะครับ ในเรื่องก็จะเป็นนักกีฬาโรงเรียนแล้วก็มหาลัยครับผม
เรียงยังไง ถูกแล้วถูกแล้วครับผมรับบทเป็นโก้นะครับผมก็จะเป็นนักศึกษาทันตแพทย์ แล้วก็มีความหล่อรวยไปในตัวด้วยเบาๆไม่ค่อยชงเท่าไหร่
ซึ่งตรงกับชีวิตจริงหรือเปล่า
ไม่ตรงเลยครับ
แล้วจะปูทำไม
ไม่เพราะว่าตัวจริงเป็นเศรษฐี
ครับผม สวัสดีครับ ตังครับ รับบทเป็นกาแลครับผม กาแลเป็นเด็กเชียงใหม่ที่เขาอ่ะ กาแลเป็นเด็กเชียงใหม่ที่เข้ามาเรียนที่กรุงเทพนะครับผม แล้วก็เป็นเพื่อนตองกับป๊อกครับ
ครับ รับบทเป็นพัดโบกครับผม นักศึกษาวิศวะปี 3 ครับ เป็นหนุ่มหล่อตัวร้ายครับผมนี่มีเพื่อนสนิทอีก2คนนี่
สามไม่ใช่เหรอครับ
สามคุณลืมเขาได้ไง
ผมไม่นับเพื่อนที่ทิ้งไปแล้วครับ
ไปดูแล้วไปต่อยกันตรงนู้นไปจบผมแนะนำตัวแล้วนะ
ครับผม
สวัสดีครับผมรับบทเป็นแจ็คครับผมก็เป็นแก๊งหนุ่มวิศวะ3คนครับ ก็เป็นในบทจะเป็นหนุ่มหล่อตัวดีครับผมไม่ใช่ตัวร้าย
4คนไม่ใช่เหรอเขา
เล่นจนช้ำแล้ว
ตัวดีนี่คืออะไรอะคะ
ครับก็ character ของพวกผมสองคนจะเป็นคนที่แบบใจเย็นครับผมคอยห้ามไอ้นี่ครับเพราะไอ้นี่เป็นคนตัวร้อนอารมณ์ร้อนครับผม
ตัวร้อนครับไปหาหมอครับ
พูดผิดนะพูด
รู้สึกไข้ขึ้นนะตอนนี้
ครับเฟอร์กี้ครับรับบทเป็นจิวนะครับผมก็เหมือนกันครับคณะวิศวะปี 3ครับผมก็เป็นคนที่ดีที่สุดในแก๊งนี้ครับเพราะผมจะเป็นคนคอยห้ามนะครับอะไรคุณหันมาทำไมเดี๋ยวซัดเลยเฮ้ยยังไงเฮ้ยยังไง
ไหนดีสุดเนี่ย
บอกใจเย็น
เฮ้ย
เมื่อกี้ยังพูดอยู่ว่าดี
ไม่ก็คือในซีรีส์กับตัวจริงกับคนละอันกัน
ไม่ครับแต่จูเนียร์เล่นเป็นตัวเองครับผมก็ หยอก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 
เดี๋ยวฮะข้างหน้าตบมือทำไม
นั่นแหละครับผมวิศวะครับ
ครับสวัสดีครับผมรับบทเป็นแสนแสบครับผมเป็นน้องชายพี่วายุครับเป็นตัวที่คอยแจนไปตามคู่ต่างๆครับไปโผล่อยู่กับทุกคู่อยู่กับทุกที่ทุกคนครับผม
หรือเรียกว่า
น้องน่ารักคนหนึ่ง
ตัวทำเกม
ตัวทำเกมว่างมาให้ทุกคน ครับผมอ่ะต่อไป
ตัวว่างมา
เอาก่อนเลยพี่
ฮะ
เอาก่อนเลย
เฮ้ยทำไมเล่า
เขาเลี้ยงอยู่
เลี้ยงอะไร
มันจะได้วนกลับมาตรงกลางเนี่ย
จะได้วนกลับมาตรงกลางโอเคครับสวัสดีครับผมไม่ใช่แสนแสบนะครับ ผมดุลครับรับบทเป็นธนูนะครับผมเป็นนักศึกษาแพทย์นะครับชั้นปีที่เท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าซ้ำชั้น ใช่ครับชั้นปีที่3แหละชั้นปีที่3โอเค โอเคโอเค ครับ โอเคครับก็เป็นธนูรับบทเป็นธนูนะครับเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่3นะครับผมส่วนบุคลิกก็เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆขรึมๆไม่ค่อยพูดเยอะครับเพราะว่าเจ็บคอโอเคครับ
เอาอ่ะเอาอ่ะเอาอ่ะ ขายแสงมา เริ่มดี
คนสุดท้ายเนี่ยของจริง
อย่าพูดเยอะอย่าเขาผิดหวัง ครับผมพลนะครับรับบทเป็นไผ่นะครับก็ในเรื่องครับจะเป็นน้องชายพี่กิตครับแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับป๊อกครับแถมเป็นกามเพศเอ้ยกาม
เทพ
กามเทพแผงสอนให้ป๊อกครับ แล้วก็ ขายลิ้นก่อนติดมาจ่ายการ
หมายถึงติดลิ้นหรือติดอะไร
ต่อครับก็ถึงไหนแล้ววะ ถึงกามเทพครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกทำงานในร้านกาแฟครับร่วมกับแสนแสบครับแล้วก็จะมีแสนดีคนนึงซึ่งเขาไม่มาในวันนี้นะครับ ครับผมแล้วก็ ใช่แล้วก็ เรื่องความรักปล่อยเป็นเรื่องของพรหมลิขิตครับแล้วก็ในเรื่องก็จะเจอพรหมลิขิตแต่ก็ไม่รู้จะสมหวังหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามดูนะครับ
อุ้ยเกือบจบเรื่องแล้วนะเกือบจบเรื่องแล้วนะ
นี่ต่อซีซั่น2เลยไหมเนี่ย
ไม่ได้แล้วได้แล้วครับผม
งั้นแสดงว่าเรื่องนี้นี่คือแบ่งเป็นแก๊งมีแก๊งเด็กมัธยมกับแก๊งเด็กมหาลัย
ใช่ครับมันหลักๆมันเหมือนกับว่าจะเข้าซีนเป็นกลุ่มๆมากกว่าครับผมเป็นแบบกลุ่มที่เป็นมหาลัยแล้วก็กลุ่มที่เป็นนักเรียนครับผม
อันไหนใครอยู่แก๊งมัธยมคะ
มัธยมก็จะมีผม
มัธยม
ใช่แล้วก็มีอีกคนนึงเป็นแสนดีฮะ
ที่เหลือก็คือมหาลัย
ใช่ครับ
เรื่องมารู้จักกันยังไงในเรื่องเนี้ย
ก็ในเรื่องมันจะมีช่วง part มหาลัย
ใช่ครับ
ที่เราเป็นเฟรชชี่ขึ้นมาครับ แล้วก็มาเจอแบบรุ่นพี่ต่างๆครับผม
ใช่
มาเจอพวกพี่กิตพี่
ใช่
มาร์คพี่แสพี่อะไรนะวายุ
ใช่ครับ
ใช่
แต่ก็จะมีแบบพวกเราทำงานที่ร้านกาแฟคือใกล้ใกล้มหาวิทยาลัยครับ ก็คือเขาจะมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
เนี่ยในแก๊งมหาลัยค่ะตอนเนี้ยมันมีทั้งหมดกี่คณะคะที่อยู่
แก๊งมหาลัยตอนนี้มีทั้งหมด 2 คณะป่ะหลักๆ2-3
ประมาณ 3 ครับ
คณะใช่
มีแพทย์วิศวะแล้วก็นิเทศ
ใช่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 ฮะสามคณะ
ใช่
คุณอย่าลืมวิทยาศาสตร์การกีฬาผม
วิทยาศาสตร์การกีฬาด้วยนะสิ
แล้วทันตะผมนะครับ
เอาก็แพทย์
แพทย์ไง
รวมอยู่ในแพทย์เปล่า
อันนี้ถามหน่อยสิคะในเรื่องนี้ใครคู่ใครบ้าง
โอ้ยมันจะดีนะฮะถ้าบอกไปเลยคือ ก็คือไม่ต้องดูอะไรกันแล้ว
มันก็ได้ไม่กี่คนละมั้ง
อย่าง
ได้คู่
อย่างก็จะมีมาร์กิจแล้วก็จะมีของผมครับ เป็นคู่กับป๊อกครับ
ใช่
เป็นป๊อกตองครับผมเป็น
ชัดเจน
เจอกันในวงไพ่นั่นเองนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผมก็ใช่ครับมันจะมีคู่เราที่มันเป็น part เด็กนักเรียน
ใช่
ใช่ครับผม
คู่หลักก็จะเป็นของ
มาร์
มาร์กกิจ
ใช่ครับ
ทีนี้ถามหน่อยสิคะว่าในเนี้ยค่ะที่เราอะได้รับบทอะมีใครที่แบบว่าเป็นแบบเหมือนตัวเราในแบบชีวิตจริงเลย
อย่างที่พูดไปฮะอย่างที่พูดไปตั้งแต่แรก
ยื่นไมค์สัมภาษณ์ครับ
บอกว่าให้นับ1 2 3เราชี้
ครับ ก็
ไม่รู้เลย
ใช่ครับเพราะก็ของผมก็ตรงกับชีวิตจริงครับ เพราะว่าใน character หล่อครับหล่อเหมือนตัวจริง ใช่ฮะ
ใช่เรื่องนั้นหรือเปล่า
หล่อหล่อเหมือนตัวจริงครับส่วนคนอื่นส่วนคนอื่นเอ้ยแซวดีๆนะบอกก่อน <laughs> ความกลุ่มความลับเยอะนะบอกก่อน
แล้วใครคะที่แบบว่าต่างมากเลยอะต่างแบบกับในชีวิตจริงกับในเรื่องนี้คือต่างกันเลย
ถ้าเกิดต่างกันเลยก็
ต่างกันเลยเหรอ
แบบไม่เหมือนเลยมันพลิก character
ผมว่า ไอเนี่ย
ผมว่าไอ้ดุนนะ ผมว่าไอ้ดุนนะ
เนี่ย
มันไม่เชิงต่างครับคือชีวิตจริงผมจะมีสองมุมครับก็คือมุมที่จริงจังแล้วก็มุมที่เฮฮาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นในซีรีส์ก็คือจะเป็นมุมของความจริงจังไปทั้งหมดเลย เพราะว่ามันเป็นตัวละครของธนูครับเหมือนเป็นคนที่จริงจังมากๆกับชีวิตนะฮะแต่ว่าถ้าชีวิตจริงครับก็อาจจะมี
ชีวิตจริงนี่
ชีวิตจริงมันก็จะมีมุมที่
จะได้ดู
อาจจะมีมุมที่นอกเหนือจากใน
สักหน่อย
เอาแค่นี้พออาจจะมีมุมอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเฮฮา
ฮา
เฮฮาบ้างครับ แต่ว่าถ้าละครก็คือจริงจังครับใช่ไหม
เฮ้ย
แล้วตอนนี้อยู่ในโหมดละครชีวิตจริง
ตอนนี้อยู่ในโหมดกึ่งละครกึ่งชีวิตจริงครับผมโอ้เรามาพูดเรื่องละครไงไม่ได้มาได้แค่นี้
ไม่ของดูแบบชีวิตจริงยิ่งกว่าละครอะไรอย่างเงี้ยป่ะบอกเขาไปบอกเขาไป
โอเคครับผมประมาณนี้
ชอบชอบ
ชอบชอบชอบ
อันนี้คือมีใครที่แบบว่าเพิ่งเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกป่ะเอ่ย
หลายคนเลย
หลายคนนะครับน่าจะหลายคน
ก็ทั้งหมดเลยครับ
ส่วนใหญ่
งั้นถามใหม่ใครที่เคยมีผลงานมาก่อนหน้านี้บ้าง
ผมไม่
มีครับ
มีครับ
ที่ถามอะไรผิดป่าว
ใครเคยหรือไม่เคยฮะ
ไม่เคยหรือไม่เคย
ไง
ใครที่เคยมีผลงานมาก่อนหน้านี้
อ๋อ
The Moment ไงยกทำไม
ก็เขาถาม
เขาถามว่าคนที่มีผลงาน
ไม่ใช่น้องบอกน้องบอกน้อง
บอกผิดไปเลย
character เหมือนในเรื่องเลยแบบเนี้ยเรื่องคนอื่น
อ่ะใครที่ไม่เคยได้เล่นเรื่องไหนเป็นเรื่องแรก
เรื่องแรกเลยครับผม
เป็นเรื่องแรกเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะแบบว่ามีใครที่ในแก๊งเนี้ยที่แบบว่าให้แบบคำแนะนำที่ดีกับเขาบ้าง
โอ้โห
ที่ดี
ที่ดีน่าจะยาก
คำแนะนำที่ดีอะครับ
แนะนำมั่วซั่ว
วันนั้น
วันนั้นน่ะ
เราเปิด
อ๋อ ผมรู้แล้วคือ
จำได้นะ
คนนี้ไม่ใช่คนนี้แน่ๆครับผมบอกก่อน
วันนั้นนายเครียดจะลงจากรถยังไงให้เท่ดีกว่าเพื่อนเนี่ย
ไม่จะลงจากรถยังไงให้เท่คือผมเป็นคนจริงจังกับทุกซีนที่เล่นอยู่แล้วครับ ก็เอาจริง ๆ ก็เพื่อนๆทุกคนนะฮะเขาก็ช่วยๆกันเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นน้องใหม่ไงฮะไม่มีประสบการณ์ก็คือเอาจริงๆเวลาเราสงสัยเราก็จะคอยถามเพื่อนๆ คือใครอยู่ตรงนั้นผมก็ถามหมด ภาพรวมแล้วก็คือทุกคนนะครับเหมือนเขาก็ช่วยๆกันให้มันออกมาดีที่สุดนะครับใช่ครับ
มีใครอีกนะคะที่เป็นน้องใหม่
ยิ้มอะไรวะ
ยิ้มอะไรก่อน
จะให้ผมหน้าบึ้งไปไหนอะไม่ได้ครับสำหรับผมก็เป็นเรื่องแรกนะครับที่เคยเล่น คนที่ให้คำแนะนำทุกเหมือนกัน คุณบูลลี่อ่ะคุณบูลลี่อ่ะ เออ ไม่ความจริงก็คือต้องขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนะครับพี่ๆหรือ SB5 ไม่ว่าจะเป็นพวกกูต้าหรือทั้งทีมงานทุกๆคนนะครับเขาจะคอยแนะนำคอยช่วยบอก เวลาเรายังขาดอะไรไปสักอย่างนะครับ แต่ถ้าถามว่าคนไหนมากที่สุดนะครับก็คงเป็นกูต้าแล้วก็หนีไม่พ้นพี่โบนัสนะครับ เพราะว่าเขามีประสบการณ์เยอะ พอสมควรนะครับ แล้วเราก็เล่นคู่กันตลอด เขาก็จะคอยแนะนำเราตลอดไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปหรือตอนเข้าซีนแล้วมันเล่นไม่ได้ take หนึ่งไม่ได้ take สองไม่ผ่านเนี่ยครับเขาก็จะต้องคอย
จนถึง take 20ใช่ไหม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
บอก
ผมพอใช้ได้อยู่ผมพอใช้ได้อยู่ ครับผม
คุณดีแก้มน้องหน่อย
คุณ
อะไรครับ ไม่คือผมจะแซวว่าแบบว่าเขาอะแบบ เวลาขาดอะไรไปเขาก็จะปรึกษากันตลอดปรึกษาทีเล่นทีจริงเลย
ไม่ พี่ยื่นให้เราอ่ะพูดว่าประสบการณ์ครั้งแรกของตัวเองอะ
อะไรเฮ้ยซีรีส์
ซีรีส์ เรื่องครั้งแรกที่เล่นซีรีส์อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่จูเจมส์เจมส์
เคย เจมส์
ครับ
ก็งงอยู่เอามาทำไม
ประสบการณ์ครั้งแรก
ครับประสบการณ์ครั้งแรกนะครับก็จะรู้สึก เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ประสบการณ์การเล่นซีรีส์ครั้งแรกครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากก็คือครั้งแรกที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นซีนที่ค่อนข้างยากต้องมีปากมีเสียงกับนี่ฮะกับตัวแจ็คแล้วคืออาการผมก็คือไหนเล่าหน่อยเป็นยังไง
ก็
โยนมาอย่างนี้เลยวะ
โยนมาแบบนี้เลยเหรอ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะ
อ่ะงั้นไม่เป็นไร
แต่พูดสักหน่อยแล้วกัน เจมส์วันแรกที่มาเล่นกับผมนะฮะก็เป็นซีนที่แบบเราไลฟ์สดกันใช่ป่ะแล้วเราต้องแบบทะเลาะกันนั่นนี่นู่นเป็นซีนลม ซึ่งตอนที่เจมส์คุยกับผมแบบ ตัวสั่นปากแบบ
โกรธ
อยู่มัน สั่นสั่นกลัวตอนนั้นสั่นกลัว
มันเป็น inner
โกรธจนตัวสั่น
ตอนแรกที่เล่นแบบ ไอคนนี้แม่งอารมณ์ส่งดีที่เปล่า คือแบบเวลาโกรธแบบปากสั่นตัวสั่นแบบอุ้ยแบบนี้แหละนักแสดงตัวอย่างความจริง
ตื่นเต้นรู้สึกเกรง
ใช่แบบว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ถือว่าสำหรับครั้งแรกอะถือว่าซีนนั้นเป็นซีนที่ยากมากแล้วแต่ว่าก็ได้ผู้กำกับแล้วก็ครูต้าแล้วก็เพื่อนๆในกองแบบคอยคอยช่วยเหลือ ก็ทำให้แบบว่าพอผ่านๆไปก็เริ่มแบบดีขึ้นพัฒนาขึ้นครับผม ใช่
ขึ้นแล้ว
น้องแบงค์กล้วย อยากรู้ว่าทำไมถึงชื่อแบงค์กล้วยอ่ะอันนี้คือคาใจมาก
ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นชื่อทอรานะครับ อย่าเข้าใจผิดกันนะฮะ
ไม่ทุกคนติดภาพ
ออกมาจากอะไรครับ
ชื่อแบงค์กล้วยนะครับ มาจากแฮชแท็กตอนแข่งซูเปอร์บอยนะครับ เพราะว่ามีแบงค์2แบงค์ครับ มี B1 กับ B2 นะครับ ซึ่งผมจะดื้อกว่า แบงค์1นะครับ เพราะว่าแบงค์1เขาจะมีฉายาของเขาเป็นผู้บ่าวเท้าไฟอยู่แล้วครับ ผมก็เลยเป็นกล้วยหอมจอมซนครับ ผมก็เลยเป็นเจ้าแบงค์กล้วยหอมนั่นเอง
ทำไมคุณไม่แบบ
ไม่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นทอระนะครับ คุณต้องเรียกผมว่าคุณทอระนะฮะ
ทีนี้อยากถามเลยสิว่าตอนเข้ากองอ่ะด้วยความที่แบบเราก็สนิทกันถูกป่ะแล้วก็แบบว่า เหมือนแบบเจอกันบ่อยๆมีเรื่องเมาเมาเผาๆกันในกองไหม
โอ้มีเยอะเลยครับ มีเยอะเลยฮะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
พูดเลยพูดเลยพูดเลยไม่มีเยอะพูดเลย
ผมขอเผาพี่ชายผมหน่อย
อ่า
พี่ชายที่ผมกำลังจะเผาเนี่ย เนี่ยผมกำลัง <laughs> พี่ชายที่ผมกำลังจะเผาเนี่ย
คือ
เนี่ยจับอยู่เนี่ย
โอเค
<laughs> พี่คนนี้นะครับเป็นพี่ชายที่บอกเลยว่าเป็นคนที่ หลับ แบบหลับจริง ๆ หลับได้ทุก ใช่ ไม่ว่าจะกองไม่ว่าจะกลับบ้านเห็นเขาหลับตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านเขาขับรถกลับเขาจะหลับยังไง
อ๋อหมายถึงว่าอยู่บ้านเขาก็หลับด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเห็น <laughs> เอาง่ายๆครับผมเวลาเขาอยู่กองเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ถ้าไม่ใช่คิวเขาเนี่ยเขาก็จะหลับเลยอะไรเงี้ยแล้วก็หลับยาวด้วย
เขาต้องเขาทวนบท
ทวนอ๋อ
เวลาเราแบบอ่านบทเสร็จอย่างเงี้ย
เฮ้ยคุณจะไปแก้ตัวไหนเขาไม่ได้ คุณต้องให้เขา
ไอ้เขาแก้ตัว
พูดเอง
เราเข้าใจไง
อ๋อเข้าใจ
ใช่ครับ คือผมเนี่ยหลับตาทำสมาธิอยู่ คนที่แบบว่ากำลังจะอยากฝึกฝนอยากพัฒนาเขาก็ต้องทำกันอย่างนี้
อ้าปาก
ใช่บทมาครับผมช่วยไม่จริงนะ
แล้วไอ้ที่หลับแล้วน้ำลายไอ้ที่ท่องบทแล้วน้ำลายไหลเองนี่คือ
ใน inner หรืออะไรมันเป็นในบท
อ๋อน้ำลายไหลไปใน
ใช่ อ๋อ จริงจริงจริง จริงจริงๆก็ไม่จริงนะจริงๆก็หลับจริงๆก็แหละฮะ แต่ว่ามันมีเหตุผลคือผมเนี่ยช่วงนี้ผมทำ thesis อยู่ครับผมแล้วก็กำลังแบบว่าจะส่งโปรเจกต์ก็เลยแบบนอนดึกนิดหน่อยแล้วก็ทำงานครับผม ทั้งหมดก็เพื่อการเรียนครับผมการเรียนเป็นสิ่งสำคัญนะครับวัยรุ่นอย่าทอดทิ้งการเรียน
ผมก็ทำ thesis อยู่นะฮะ แต่ผมไม่หลับ
ก็
โอเค
มีใครไหมมีใครไหม
เผาต่อไหมคะ
ไม่ใช่
ผมไม่ ผมก่อนอย่าค่อยคุยคนสุดท้ายเอาละ ไม่ผมเผาคนนี้นะครับคนนี้เลยดุลเลยครับเวลาเขาต้องเอารถเข้าฉากใช่ไหมครับคือเวลาเขาขับมาครับเขาจะลงมาแล้วเขาก็ แล้วก็หยิบมือถือมาถ่ายรูปกล้องถ่ายรูปรถตัวเองว่า
หักล้อซ้ายหักล้อขวา
ดีไหมแบบชอบถ่ายรูปรถตัวเองมากครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเข้าฉากนะพี่
มีเห็นชอบเห็นแบบชอบแอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายเก็บไว้ดู
ไปดูแล้วไปทำอะไรอีก
ไม่คือผมถ่ายรูปรถเพื่อเก็บไว้ลงตอนเป็นเบื้องหลังตอนหนังออนอะไรเงี้ยครับอันนั้นคือเหตุผล
ทีมงานเขาก็ถ่ายเรา
จริงเหรอ
เฮ้ย
จริงหรือเปล่า
อันนี้ถามนิดนึงค่ะว่ามีซีนไหนที่แบบเนี่ยเดี๋ยวว่าละครเราจะ on แล้วซีรีส์เราจะ on แล้วมีซีนไหนที่เราแบบว่าอยากให้แบบแฟนๆรอติดตาม ของทีละคนก็ได้ค่ะเป็นซีนที่แบบว่าเฮ้ยซีนเนี้ยเราชอบหรือแบบว่ามันยากหรืออะไรพวกเนี้ยอยากให้แบบแฟนๆรอต้องรอดูตอนนี้ให้ได้
งั้นผม
ที่สามารถ spoil ได้
ของผมก่อนละกันของพัดโบกก่อนละกันก็จะเป็นซีน ส่วนมากจะเป็นซีน หัวร้อนนะฮะแต่ว่ามันจะมีซีนหนึ่งที่เป็นแบบซีนใหญ่มากถ่ายแบบว่า ก็กว้างอยู่สนามหญ้ากว้างอยู่
ไม่มีอะไรนะครับ
จะพูดไหม <laughs> โอเค ก็จะเป็นซีนที่แบบว่าแดดร้อนนะฮะก็แบบถ่ายกลางแดดเลยแล้วก็ โดนสาดน้ำฮะ ก็ จบซีนนั้นก็ เขาเรียกว่าไงอะ ต้องกินยาอัดเข้าไปเฮ้ยทำไมคุณชอบบูลลี่อ่ะ
ผมก็เปล่านะ
โอเคอ่ะคุณอ่ะ
ก็ซีนเดียวกับคุณเลยเพราะว่า
เอ้ยไม่อยู่นี่วันนั้นอ่ะ
ฮะผมอยู่ก็ คือซีนนั้นมันเป็นซีนที่ใหญ่ที่แบบ พูดได้ปะ
พูดได้
ที่แบบ
มาขนาดนี้แล้ว
ที่สองคนนี้เขาแบบมีปัญหากันแล้วผมแบบไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงห้าม
อันตรงเนี้ยไม่น่าพูด ผมก็เลยหาวิธีการจัดการปัญหาบางอย่างไปติดตามดู
นี่เดี๋ยวดูคนนี้พูด
โอเค แต่เขาก็พูดมาฉีดน้ำ
นั่นแหละครับ มันก็ฉีดตัวเปียกเลยครับผมมันก็ซกทั้งคู่เลย แต่อันเนี้ยไม่อันนี้ตัดออกนะครับ ขอนิดนึงนะฮะ ของผมก็
อ๋อซีนนี้ไงร้านเหล้าอ่ะที่คุณเตาะสาวอ่ะ
อันนี้ชีวิตจริงครับ
ไม่มี
หมดแล้วหมดเลยเหรอ
ช็อตเลย
นั่ง
ไม่เมื่อกี้ผมนึกซีนในหัวแล้วผมก็ลืมเลย พอเจอต้อสาวลืมเลยเดี๋ยวนะเอาไปคนอื่นก่อนแล้วกันนะ
ผมชอบซีนผมชอบทุกซีนอะที่มีผมอะ ผมว่ามันสนุกทุกฉากเลยที่มีผมเข้าไปอะ เป็นแบบสีสันของเรื่องนี้เป็นความบันเทิงของทุกคนฮะ โอ้ยเยอะผมแบบโห
มี100 ซีนด้วยกันมาประมาณ89
ไม่98
เยอะฮะได้เห็นหน้าผมบ่อยๆแน่นอนถึงแม้บางทีอาจจะออกไปแล้วแค่แบบยืนแอะแอะแค่นี้ก็ยังสร้างสีสันนะ
โอเค
อ่ะพี่นึกออกยังไง
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
อ่ะพูดสักนิดนึง
โอเคครับผมก็นะครับ
เอาดี
เฮ้ยยังไม่ได้พูดอะไรเลย มันจะมีซีนนึงที่ผมกับยังไม่ได้เล่าฟังก่อนน้อง
ถ่ายเสร็จ4 ทุ่ม
ลืมแล้วอ่ะไปก่อนเลย หยอกก็จะมีซีนที่เราเข้าไปในห้องฟิตเนสใช่ใช่ใครว่าเฮ้ย
ซีนนี้พีคแต่อย่าพูดดีกว่า
ไม่พูดจะพูดว่าเราอ่ะไปในฟิตเนสไปกับพี่คิมเราไปเจอคอปเตอร์ในฟิตเนสแล้วฉากจบของฉากนั้นน่ะมันจะมีอะไรที่มันพิเศษนิดหน่อยนะครับผมแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะตัดออกหรือเปล่า
มันเป็นการเล่นนอกบท
ใช่นอกบทนิดนึงแต่ก็ต้องรอดูครับว่ามีไหมถ้ามีผมจะบอกว่ามีถ้าไม่มีผมจะทวิตบอกว่าไม่มีนะฮะ
แล้วผมก็จริงๆแล้วทุกๆตอนทุกซีนครับน่าติดตามหมดครับไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตามครับก็น่าติดตามทั้งหมดก็อยากให้ช่วยกันติดตามครับส่วนที่ผมประทับใจกำลังจะพูด
เรานึกว่านายลืมไง
ไม่ลืมเกริ่นก่อน
พูดเลย
ครับผมสำหรับซีนที่พลประทับใจครับก็จะเป็นซีนที่เข้าคู่กับคนคนหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้ครับก็เป็นซีนอารมณ์
ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอน
เป็นซีนอารมณ์ครับเป็นซีนอารมณ์ใช่ครับ ไม่ได้พูดต่อแล้วครับผมเป็นซีนอารมณ์ที่แบบต้องบิวอารมณ์ตัวเองมากครับ
ปกติบิว
ยังไงครับปกติ
ดูแบบดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรียนรู้
หนังละครไทย
ละครซีรีส์ไม่ได้พูดแล้วแน่นอนครับผมก็จะดูแล้วก็เก็บเอามาใช้ครับ
ดูเว็บไหนครับเว็บไหน
ช่อง3ครับ ครับผม ต่อเลยครับ
ครับผมอย่าง ของผมซีนที่ไม่อยากให้พลาดเลยครับก็คือซีนที่เข้าคู่พระนายครับผม ซึ่งบอกเลยว่าคู่ผมจะเป็นคู่ที่แบบว่า ไม่มีความแบบหวานซึ้งอะไรเลยครับจะมีความแบบว่าดุเดือดและเผ็ดมันนะครับผม ซึ่งบอกเลยนะครับว่ามันเป็นครั้งแรกที่ผมแบบ skin touch กับคนคนนี้แบบหนักมากๆครับผมยังไงก็ คนคนนี้ฮะ คนคนนี้แหละฮะ
มีล้วงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
<coughs> ก็เดี๋ยวรอไปติดตามดูนะครับ ว่ามันจะหนักขนาดไหนนะครับผม ครับ
ขนาดนี้
ครับผมก็ซีนเดียวกับคุณนั่นแหละครับ <laughs> เพราะว่ามันยากที่สุดแล้วแล้วมันก็หนักที่สุดแล้ว
ใช่
แล้วก็เค้นอารมณ์ที่สุดแล้วเหมือนกัน ใช่ครับ
ก็ทีนะคุณนึกออกยัง
เลยว่าเรา
อะไรผมเอาเจมหมดแล้วกันนะผม
อาเจมส์ก่อนนะ
อ่ะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามซีนที่ผมแบบว่ามีปากมีเสียงครับคนคนหนึ่งครับผมแล้วก็ คือจริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่ามองในซีรีส์มันอาจจะดูซีเรียสแต่ผมคิดว่าพอตัดต่อมันจะน่าจะดูเฮฮาแล้วก็น่าจะบันเทิงสำหรับทุกคนก็อยากให้ติดตามครับผม
ครับสำหรับผมนะ
ทางนี้ทุกงานเลย
ขอบคุณครับ ซีนเอาจริง
น้องมีเรื่องไม่ยากเพราะมีน้อย
การบูลลี่น้องเหรอ
พี่ก็พูดความจริง
เอ๊ะอย่าจกตูด
มา ก็คือเอาจริงส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบทุกซีนเลยนะครับผมแต่ว่าซีนหลักๆที่ผมเนี่ยจะชอบเป็นพิเศษก็จะมีซีนที่เราได้ไปสะดุดตกหลุมรักคนคนหนึ่งครับผม
เฮ้ยอันเนี้ยชอบเพราะว่าซีนหรือว่ายังไง
ชอบเพราะซีนนะครับผมใช่ แล้วก็
พูดแล้วนะ
เออพูดแล้ว ก็ตอนที่เวลาเราเจอกับเขาอะไรเงี้ยเนาะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอินกับบทมากที่สุดในตอนนั้นครับ
น้องเพิ่งอายุ17นะฮะ
มีสองบท
รักไม่มีนิยามครับ
ของจริงคนนี้
ไปครับ
ป้าครับคำถามต่อไป
เฮ้ย
ครับสำหรับผมก็ซีนที่ชอบ จริง ๆ มีหลายซีนเลยนะครับที่ชอบ แต่ว่าซีนนั้นผมไม่ชอบเพราะว่าไม่เห็นอะไรเลยนอกจากเท้าผม
ที่ซ้อมเป็นวันเลยอะ
เฮ้ย ผมเอาซีนที่ไม่ชอบก่อนแล้วนะครับซีนที่ไม่ชอบคือทุกซีนที่มีแสนแสบเล่นด้วย
ทุกคนคิดเหมือนกันใช่ไหม
เราเข้ากับนายไม่กี่ปีนะ
อ๋อเหรอ
แต่ช็อตลงรถนายเราชอบมากเลยโอ้โห
ลงเลยลงรถลงรถ
ใส่นะ
ครับสำหรับซีนที่ชอบนะครับก็คง เอาจริงชอบหลายซีนเลยครับ เพราะว่าซีน ส่วนใหญ่จะเป็นซีนที่ใช้อารมณ์นะครับเพราะรู้สึกว่า เหมือนเราต้องใช้ความรู้สึกแล้วก็ต้องบิวอารมณ์ให้มัน เขาเรียกว่าอะไรให้มันถึงจุด จุดหนึ่งอ่ะมันต้องมี inner มากกว่า เหมือนซีนที่เราไม่ต้องพูดเลย แต่ว่าเราต้องสื่อสารทางสายตาอะไรเงี้ยฮะผมก็รู้สึกว่าเป็นซีนที่ชอบเพราะว่าเหมือนมันเหมือนจะง่ายเพราะว่าแค่คนสองคนมองกันแต่ว่าในสายตาคือมันต้องมีอารมณ์มีความรู้สึกอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ แล้วก็อีกซีนก็คงเป็นซีนที่บูครับแต่คงไม่บอกนะว่าซีนไหน คือถ้าเห็น
ไปแล้ว
ไม่อะมันมีหลายซีนที่บูไง คือถ้าผมจะตลกตัวเองมากเพราะว่า spoil นิดนึงแล้วกันตอนผมมันเป็นซีนที่ผมมีเรื่องกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งใช่ไหมฮะแต่ว่าคือ มีเรื่องกันปกติคนเขาต่อยกันอะคือผมอะผมไม่รู้ว่า acting ยังไงอะผมต่อยแบบนักมวยเลยแต่ว่าทั้งที่จริง ๆ แล้วอะคือ acting มันไม่ได้ต่อยแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือต่อยเหมือน ผมต่อยเหมือนนักมวยเลยอะแบบว่าผมก็เลยแบบ รู้สึกตลกแล้วก็ชอบตลกดีฮะ
น่ารักดีน่ารักดี ตอบดีตอบดีตอบดี ให้น้องดุล
พี่ถามหน่อยสิคะซีรีส์ของเราเนี่ยคือมีกี่ EP เอ่ย
มีทั้งหมด 12 EP ครับ
12 EP ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แก๊งเด็กแสบกับแก๊งแบบ
อ๋อแก๊งที่แบบว่าหาเรื่องให้
แสบๆแกล้ง
อ่า
มันผมว่ามันบางทีมันอยู่ที่บุคคลมากกว่าครับบางที
มันจะเป็น character ของแต่ละคน
ใช่ครับ
ใช่
คืออยากจะบอกว่าแต่ละคนในเรื่องเนี้ยก็จะมี
ความร้ายความ
มันจะมี
ดีในตัว
ใช่ทุกคนจะเป็นสีเทานะครับ จะมีเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวเอง เป็นเนื้อเรื่องของ story ของตัวเองที่ ตัวเองบางทีก็ต้องร้ายบ้างบางทีก็ต้องดี อะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าหนึ่งคนก็อาจจะแบบว่ามีทั้งช่วงที่แบบว่าเป็นคนดีแล้วก็อาจจะแสบๆบ้าง
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
ของเราเนี่ยคือแบบมีจุดเด่นมีจุดขายยังไงบ้าง
ครับ
ว่าในซีรีส์ของเรา
ก็อ่ะ ครับอย่าง Gen Y ของเราครับมันก็จะมีทั้งแบบเป็นการสะท้อนสังคมทั้งใน part ของมัธยม แล้วก็ part ของมหาลัยเลย แล้วก็ไหนจะมีในด้านของคุณด้วยก็มีเนาะ LGBT ครับ ก็จะมีความรักแบบว่าหลากหลายมากๆเลยครับใน Gen Y เหมือนกับว่าเป็น Gen Y จริงๆครับ ความวุ่นวายใน Gen Y ใน Gen Y ของเราอ่ะเออมันจะมีอะไรบ้างคือสะท้อนสังคมออกมาใน part ของ Gen Y The Series มากๆเลยครับ
จะเปิดกว้างในเรื่องของเพศ จะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเพศไหน หรือว่าเป็นชายชายหรือว่าชายหญิงเท่านั้น แต่ว่าจะมีหมดเลยทั้งชายชายหญิงก็มีชายชายก็มีครับผม
ใช่
LGBT ก็มี
เหมือนสะท้อนให้เห็นว่าแบบว่าความรักมันเกิดขึ้นได้ ที่ตัวบุคคลมากกว่าที่จะเป็นในด้านเพศอะไรเงี้ย
คำว่า ใช่
ใช่มันก็จะได้เห็นหลายมุมมองมากขึ้นเนาะในแบบในหนึ่งซีรีส์ว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องพระนางอะไรอย่างนี้ คือทุกคนสามารถที่จะรักใครก็ได้ได้หมดเลยในซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
ครับผม
ค่ะงั้นให้น้องๆฝากซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ
ครับผมก็ขอฝาก Gen Y The Series ไว้ด้วยนะครับ สามารถรับชมได้ทาง
ช่อง 3 HD นะครับ กดหมายเลข 33 ครับ ทุกวันพุธเวลา4ทุ่ม50 ครับ
ครับและสามารถรับชมออนไลน์นะครับทางแพลตฟอร์ม iQIYI นะครับพร้อมกันทั่วโลกได้เลยนะครับ
ที่เวลา5ทุ่ม20 นาทีตามเวลาประเทศไทยครับผม
แล้วเจอกันนะครับ
เจอกันครับ
ครับผม
See ya.
ยายา